สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเขมรตัดพ้อทำไมไม่ซื้อทีมกัมพูชา หลังเชื้อพระวงศ์ของกัมพูชา เข้าถือหุ้นในทีมโปลิศเทโรของประเทศไทย โดยเพจ Police Tero เอฟ ซี ได้โพสต์เอาไว้ว่า สโมสร โปลิศ เทโร เอฟซี ทีมในศึกฟุตบอลโตโยต้ารีโว่ไทยลีก ได้ทำการแถลงข่าว เปิดตัวผู้ร่วมทุนใหม่ เพื่อเข้ามาร่วมกันบริหารสโมสรโปลิศเทโร พร้อมตั้งเป้า พาทีมกลับเข้าสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ที่สโมสรตำรวจ สโมสรฟุตบอลโปลิศ เทโร เอฟซี ได้มีการจัดงานแถลงข่าว การเปิดตัวผู้ร่วมทุนใหม่ ซึ่งภายในงาน คุณไบรอัน แอลมาคา ประธานสโมสร และกลุ่มผู้ร่วมทุนใหม่ของสโมสร นำโดยพระองค์เจ้านโรดม อมฤทธิวงศ์ สมเด็จพระนโรดม นรินทพงศ์ และเจ้าชายนโรดม รวิจักร เป็นผู้ร่วมทุนใหม่ ที่จะเข้ามาร่วมกันบริหารงานของสโมสรโปลิสเทโร เอฟซี พร้อมตั้งเป้าจะพาทีมกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง โดยทางด้านคุณธัญญะวงศ์นาค ผู้จัดการทีมโปลิสเทโรได้กล่าวว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับกลุ่มทุนใหม่ ที่จะเข้ามาช่วยกันบริหารงานของสโมสรโปลิสเทโรของพวกเรา โดยมีโอกาสได้พูดคุยกับทางเจ้าชายแห่งราชวงศ์กัมพูชา และก็ได้ทราบถึงความมุ่งมั่น ที่จะเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอล และทางกลุ่มผู้บริหารเดิม และผู้บริหารใหม่ ก็มองเป้าหมายตรงกัน ว่าอยากจะพัฒนาทีมโปลิสเทโร ให้กลับมาเป็นทีมใหญ่อีกครั้ง ทางด้านของพระองค์เจ้านโรดม อมฤทธิวงศ์ ตัวแทนของกลุ่มทุนที่จะมาเข้าร่วมบริหารทีม ได้กล่าวถึงเป้าหมายว่า ส่วนตัวมีความสนใจในการทำทีมฟุตบอลอยู่แล้ว และเล็งเห็นว่านี่เป็นโอกาสอันดี ที่จะได้เข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทย และฟุตบอลอาเซียนด้วยกัน สาเหตุที่เลือกเข้ามาทำทีมโปลิสเทโร เนื่องจากทีมนี้เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เคยเป็นทั้งแชมป์ไทยลีก และเป็นทีมในอาเซียน ที่เป็นถึงรองแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League เลยอยากจะพาทีมกลับไปอยู่ในจุดเดิมให้ได้อีกครั้ง ซึ่งก็จะใช้ความรู้ความสามารถ รวมถึง connection ที่ตัวเองมี ในการดึงตัวผู้เล่นชาวต่างชาติ เข้ามาช่วยทีมให้ได้มากที่สุด รวมถึงโอกาสในการส่งออกนักเตะไทย และนักเตะอาเซียน ให้มีโอกาสไปเล่นฟุตบอลในต่างประเทศมากขึ้นในอนาคตอีกด้วย ซึ่งพระองค์เจ้านโรดม อมฤทธิวงศ์ ท่านทรงเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติกัมพูชา ซึ่งเชื้อพระวงศ์กัมพูชารายนี้ ถือเป็นแฟนกีฬาฟุตบอล และกำลังมองหาสโมสรฟุตบอล มาเป็นพันธมิตรทางด้านฟุตบอลกับกัมพูชา พัฒนาวงการลูกหนังในประเทศต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเขมรตัดพ้อทำไมไม่ซื้อทีมกัมพูชา หลังเชื้อพระวงศ์ของกัมพูชา เข้าถือหุ้นในทีมโปลิสเทโรของไทย จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ลิมพิโสดจะย้ายไปอยู่กับโปลิสเทโรหรือเปล่านะ มุมมองท่านต่อมาครับ สโมสรบ้านตัวเองไม่ยอมลงทุน แต่กลับไปลงทุนให้กับสโมสรบ้านเขา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เยี่ยมมาก ที่คุณไม่ยอมมาลงทุนที่เขมร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เยี่ยมเลย ชาวเขมรท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เพื่อวัตถุประสงค์ทางด้านธุรกิจเท่านั้น คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นแนวพระราชดำริที่โดดเด่น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันถึงเวลาที่พวกเราชาวกัมพูชาจะต้องรวมตัวกันแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ส่วนในกัมพูชา มีบางสโมสรต้องล้มละลาย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า แล้วคุณคิดว่าลงทุนในกัมพูชาจะได้กำไรบ้างไหม ดูแค่ทีมบึงเกตก็ได้ ไม่มีใครอยากจะเอาเงินไปโยนทิ้งหรอก สโมสรของพวกเรายังไม่เจริญเติบโตเหมือนกับประเทศไทยนะ ที่พูดแบบนี้ไม่ได้ต้องการอะไร แค่อยากจะแชร์ให้คุณรู้เฉยๆ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า แค่อยากให้นักลงทุนทุกคนคิดถึงสโมสรในกัมพูชาบ้างก็เท่านั้น ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากนักลงทุนไม่คิด แล้วใครจะคิด จากนั้นเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ใช่แล้ว ถ้าหากพวกคุณคิดแบบนั้น ฟุตบอลเขมรก็คงจะไม่มีความเจริญก้าวหน้า ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า ขอบคุณมากนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สงสัยว่าทำไมต้องซื้อสโมสรไทย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไม่สร้างสโมสรในกัมพูชา แต่กลับไปซื้อสโมสรในต่างประเทศ เป็นถึงเชื้อพระวงศ์แต่กลับไม่มีความรักชาติเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ มีเงิน แต่ทำไมถึงไม่เอามาพัฒนาฟุตบอลกัมพูชา จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากคุณซื้อสโมสรต่างชาติชื่อดัง คุณก็จะสามารถช่วยเหลือฟุตบอลกัมพูชาได้อย่างง่ายดาย โดยการนำเยาวชนกัมพูชาไปฝึกซ้อมที่สโมสรแห่งนั้น ชาวเขมรท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่มีประโยชน์กับฟุตบอลกัมพูชาเลย สโมสรท้องถิ่นอย่าง อี ดี ซี ก็ถูกยุบเนื่องจากไม่มีเงินทุน ส่วนสโมสรเอเชียยูโรยูไนเต็ดก็ล้มละลายเช่นกัน มุมมองท่านต่อมาครับ ควรสร้างสโมสรในท้องถิ่นให้ดีขึ้นเสียก่อนนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ท่านซื้อมาเพื่อทำธุรกิจ และสามารถนำนักเตะกัมพูชาไปเล่นที่นั่นได้ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า พี่ชาย พวกเขามีความคิดที่ลื่นไหล และมองการไกลมากกว่าที่คิด ไม่ต้องไปเป็นห่วงหรอก คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ไร้ประโยชน์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากคุณต้องการให้ฟุตบอลกัมพูชาเจริญก้าวหน้า ทำไมคุณถึงไม่ลงทุนด้านฟุตบอลในประเทศกัมพูชา แทนที่จะไปซื้อสโมสรในประเทศไทย เอาเงินมาพัฒนาฟุตบอลกัมพูชาไม่ดีกว่าเหรอ เพื่อให้เด็กๆกัมพูชา มีโอกาสได้แสดงความสามารถของพวกเขาบ้าง ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สโมสรต่างจังหวัดของเขมรไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยครับท่าน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ท่านก็ช่วยนะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากท่านต้องการที่จะช่วยเหลือ ท่านก็สามารถซื้อสโมสรในกัมพูชาได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไปซื้อสโมสรในอังกฤษดีกว่านะ มุมมองท่านต่อมาครับ สามสโมสรของเขมรต้องปิดตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า มันจบแล้วเขมร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สโมสรเกาะกงก็ถูกยุบ เนื่องจากปัญหาสภาพคล่องทางด้านการเงิน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่าทำไมถึงไม่มาสร้างในกัมพูชาล่ะ คอมเมนต์ท่านมาครับ หากไม่ช่วยกัมพูชา ความภาคภูมิใจก็จะหมดไป ชาวเขมรท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า หมดคำจะพูดละ มุมมองท่านต่อมาครับ จะช่วยฟุตบอลเขมร มันช่วยไม่ได้หรอกครับท่าน คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ไร้ประโยชน์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สโมสรของเขมรเองกลับไม่ยอมซื้อ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ไม่เข้าใจเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ มันจบแล้ว ประเทศของตัวเองกลับไม่ช่วยส่งเสริม หมดคำจะพูด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เป็นคนเขมร แต่กลับไม่คิดที่จะช่วยเหลือประเทศของตัวเอง มุมมองท่านต่อมาครับ มหาเศรษฐีชาวรัสเซีย ชาวอาหรับ ชาวอเมริกัน และชาวไทย ต่างก็ไปซื้อสโมสรฟุตบอลในต่างประเทศ และผู้คนต่างก็ยินดี แต่แปลกที่ชาวเขมร กลับร้องแรกแหกกระเชอ ชาวเขมรท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า ผลประโยชน์ก็คือเงิน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ท่านไปทำธุรกิจ ทำไมต้องไปโกรธท่านด้วย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า หมดคำจะพูด จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ท่านยังซื้อสโมสรในลีกของพวกเราด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ นับเป็นสัญญาณที่ดี สำหรับตลาดนักเตะกัมพูชาที่ท่านจะซื้อตัวไป ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า ยังจะหวังอะไรได้อีก และมุมมองของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายครับ กุนขแมร์พัฒนาไปไกลมากแล้ว แต่ตอนนี้ ฟุตบอลของพวกเรา ยังไม่แพร่หลายเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้าน หากสามารถขอให้มหาเศรษฐีและคนรวยในกัมพูชาทั้งหมด หันมาสนใจ และช่วยพัฒนาสนามฟุตบอลของพวกเราได้ วงการฟุตบอลก็จะเติบโตได้เช่นเดียวกับกุนขแมร์ของพวกเรา ยกตัวอย่างเช่น การจัดตั้งสโมสรอาชีพในจังหวัดต่างๆ ที่ยังไม่มีสโมสรอาชีพ และการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านฟุตบอลที่ได้มาตรฐานเป็นต้น ถ้าหากทำได้ วงการฟุตบอลกัมพูชาของพวกเรา ก็จะแซงหน้าเพื่อนบ้านได้อย่างแน่นอน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Police Tero เอฟ ซี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเขมรตัดพ้อทำไมไม่ซื้อทีมกัมพูชา หลังเชื้อพระวงศ์ของกัมพูชา เข้าถือหุ้นในทีมโปลิสเทโรของประเทศไทย หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ